บทที่ 5 ดัชนีกระบี่เทพ เตรียมพร้อมสร้างฐาน หานเจวี๋ยตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่ง เขาพยายามแสดงความประหลาดใจสุดกำลัง เตรียมป้องกันหากสิงหงเสวียนลงมือทุกเมื่อ จู่ๆสิงหงเสวียนก็ก้าวเดินมา จับมือของเขาไว้แน่น ก่อนยิ้มกล่าวอย่างตื่นเต้น สมกับที่เป็นเจ้า เจ้าเป็นตัวนำโชคของข้าจริงๆ แค่ท่านมีความสุขก็พอแล้ว ความประทับใจที่สิงหงเสวียนมีต่อท่านเพิ่มขึ้น สามารถผูกสัมพันธ์เป็นคู่บำเพ็ญเซียนระดับความประทับใจคือ3ดาว หานเจวี๋ยเห็นตัวอักษรประโยคดังกล่าวก็ยิ้มขมขื่นออกมา แต่สิงหงเสวียนมองไม่ออก นางเดินอ้อมหานเจวี๋ยไปหยิบตำราโอสถมาเริ่มพลิกเปิดอ่าน ดูเหมือนว่านางกำลังหาอะไรบางอย่าง หานเจวี๋ยคอยด้วยความกระวนกระวายใจ ควรลงมือดีหรือไม่ หากให้สิงหงเสวียนนำตำราโอสถออกไป เขาก็จะไม่ได้วิชากระบี่มา ดูเหมือนสิงหงเสวียนจะได้รับบาดเจ็บ กลิ่นอายพลังไม่สงบอย่างยิ่ง หรือว่าจะลอบทำร้ายนาง ทำให้นางรับมือไม่ไหวแล้วถอยไป ในขณะที่หานเจวี๋ยลังเลอยู่นั้น พลันมีลมเย็นเยือกสายหนึ่งม้วนเข้ามาจากทางประตูใหญ่ หานเจวี๋ยไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ถูกชนกระเด็นออกไปกระแทกกับผนัง จากนั้นก็ร่วงลงบนพื้น ไม่เจ็บปวดเท่าใดนัก แค่ตกใจเล็กน้อย หานเจวี๋ยเพ่งมองไป ผู้เฒ่าเถี่ยนี่ เขาคอพับ เท้าขวาสั่นกระตุก แสร้งเป็นลมล้มลงไป วางตำราโอสถของข้าลงเดี๋ยวนี้ ผู้เฒ่าเถี่ยออกเสียงเข้ม น้ำเสียงเย็นเฉียบ สิงหงเสวียนยิ้มเย็น ที่แท้ท่านก็กลับมาแล้ว ผู้เฒ่าเถี่ยตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย ข้ากลับมานานแล้ว เพียงแต่รอให้เจ้าเผยตัวออกมา ครั้งก่อนที่ข้ากลับมาเห็นพวกเจ้าสองคนเช่นกัน หลายปีที่ผ่านมา ศิษย์คนอื่นไม่มีผู้ใดรับทำหน้าที่ของข้า มีเพียงเจ้าสองคนที่ตกลงรับ ต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลเป็นแน่ เมื่อพูดจบผู้เฒ่าเสียซัดฝ่ามือไปทางสิงหงเสวียนทันที กลางฝ่ามือของเขามีกระดาษยันแปะอยู่หนึ่งแผ่น สิงหงเสวียนกระโดดหลบตามจิตใต้สำนึก ฝ่ายผู้เฒ่าเถี่ยปล่อยสายฟ้าออกจากกลางฝ่ามือ แปรเปลี่ยนเป็นตาข่ายสายฟ้าพันรัดสิงหงเสวียนเอาไว้ จากนั้นผู้เฒ่าเถี่ยก็ยกขาเตะสิงหงเสวียนลอยกระเด็นออกไป แทบจะพริบตาเดียว ผู้เฒ่าเถี่ยก็ชิงตำราโอสถกลับคืนมาได้ ร่างของสิงหงเสวียนร่วงลงกับพื้น นางสั่นกระตุกไปทั้งตัว ผู้เฒ่าเถี่ยถือโอกาสโจมตีต่อ สิงหงเสวียนจึงลนลานวิ่งหนีไป คนทั้งสองพุ่งออกไปด้านนอกอย่างรวดเร็ว หานเจวี๋ยที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นเกิดความลังเลว่าจะลุกขึ้นมาดีหรือไม่ ไม่ได้ ถึงจะลุกขึ้นมาก็ไม่อาจลบล้างความผิดได้อยู่ดี หานเจี๋ยก็อยากจะหนีเช่นกัน แต่สถานการณ์อันตรายเกินไป เขาไม่รู้ว่าควรหนีไปทางไหนด้วยซ้ำ เขารอคอยด้วยความอดทน ผ่านไปหนึ่งชั่วยามเต็ม หานเจี๋ยทนไม่ไหวเกาก้นตัวเอง จู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังที่เข้าใกล้มาทางหอ ผู้เฒ่าเถีย หานเจี๋ยไม่กล้าขยับตัว ผู้เฒ่าเถียก้าวเข้ามาในหอ เมื่อเขาเห็นหานเจี๋ยก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หานเจี๋ยไอขึ้นมาทันใด ผู้เฒ่าเถียเดินไปนั่งบนเก้าอี้ด้านข้าง พลางจ้องมองหานเจี๋ยอย่างเงียบๆ หานเจี๋ยเผยทักษะการแสดงที่โดดเด่น สมจริงที่สุดจากชาติก่อนและชาตินี้ออกมา เขาก้มศีรษะลุกขึ้น จากนั้นมองไปรอบๆด้วยความงุนงง ครั้นเห็นผู้เฒ่าเถียก็พลันทำท่าทางประหลาดใจ ผู้เฒ่าเถียในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว หานเจี๋ยหดคอมองไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนก เขาเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง มารหญิงคนนั้นไปที่ใดแล้ว ผู้เฒ่าเถียมองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย หานเจี๋ยกุลีกุจอลุกขึ้นยืน ก้มหน้าลงพลางหันไปหาผู้เฒ่าเถีย ทำท่าทางวิตกกระวนกระวายใจ หานเจี๋ยกำลังเดิมพันว่าอีกฝ่ายไม่รู้เรื่องที่สิงหงเสวียนกับเขาพูดคุยกันแน่นอน เพราะหากถูกจับได้แล้วก็ หานเจี๋ยมีแต่ต้องสู้สุดชีวิตเท่านั้น นางบอกกับเจ้าว่าอย่างไร ผู้เฒ่าเถียถาม หานเจี๋ยไม่กล้าปิดบัง ตอบไปตามความจริง ฮึ นางอยากเลี้ยงเจ้าไว้เป็นสามีอย่างนั้นหรือ ช่างน่าขันเสียจริง ผู้เฒ่าเถียทั้งฉุนทั้งขำ รู้สึกว่าเจ้าเด็กคนนี้กำลังเพ้อฝันอยู่ เขาพินิจพิจารณาหานเจี๋ย เอ๊ะ จะว่าไปเจ้าเด็กคนนี้ก็ดูดีขึ้นจริงๆ ดูจากแค่ใบหน้าและแววตาของเขาแล้ว ไม่ได้ด้อยไปกว่าศิษย์ฝ่ายในเหล่านั้นเลย เปลี่ยนไปมากนัก หรือว่าผู้เฒ่าเถียยื่นมือออกมาจับข้อมือของหานเจี๋ย ครุ่นคิดไตร่ตรองดู หานเจี๋ยตึงเครียดยิ่ง หานเจี๋ยตึงเครียดยิ่ง เตรียมพร้อมจะตอบโต้ทุกเวลา เจ้าเด็กคนนี้ไร้รากวิญญาณ อีกทั้งยังไร้ตบะ หรือว่าข้าจะคิดมากเกินไป ผู้เฒ่าเถียคิดในใจ ครั้นเห็นหานเจวียประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เขาอดนึกถึงบิดามารดาของหานเจวียไม่ได้ และรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที ผู้เฒ่าเถียกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ ไสหัวกลับไปนอนเสีย หานเจวียถอนหายใจโล่งอก ก่อนจะรีบร้อนคำนับลา เขาออกจากหออย่างรวดเร็ว ทางฝั่งผู้เฒ่าเถียก็เริ่มเก็บกวาดภายในหอ เมื่อกลับมาถึงในเรือนพัก หานเจี๋ยขึ้นไปบนเตียงอย่างเงียบเชียบ เนื่องจากท่านไม่ได้ช่วยสิงหงเสวียนขโมยตำราโอสถ ท่านได้รับวิชากระบี่ดัชนีกระบี่เทพเป็นผลสำเร็จ หานเจี๋ยดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดเขาก็มีวิชารักษาชีวิตแล้ว เขารีบกดสืบทอดวิชาทันที ความทรงจำพรั่งพรูเข้ามาในหัวของเขา วิชาดัชนีกระบี่เทพไม่นับว่าเป็นวิชายุทธ แต่เป็นวิชาเวท จะใช้นิ้วแทนกระบี่ และเปลี่ยนพลังวิญญาณเป็นปราณกระบี่ หานเจี๋ยมีความเข้าใจมรรคกระบี่ในระดับสูงสุด แค่คืนนี้ก็ฝึกวิชาเวทนี้สำเร็จแล้ว ทว่าเขาไม่ได้เผยมันออกมา ยังคงทำตัวสงบเสงี่ยมเช่นเดิม วันต่อมาหลังจากหานเจี๋ยตื่นนอน ก็ได้ยินข้ารับใช้คนอื่นๆคุยกันว่าจางเกอตายแล้ว เท่าที่รู้มาคือตายอย่างน่าเวทนาอย่างยิ่ง เลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ด ผู้บำเพ็ญชายที่อารักขาอยู่หน้าประตูสวนสมุนไพรก็หนีไปตั้งแต่รุ่งสาง เมื่อคืนเหมือนจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น หานเจี๋ยอดไม่ได้ที่จะไว้อาลัยให้กับจางเกอ ความประทับใจที่สิงหงเสวียนมีต่อท่านเพิ่มขึ้น สามารถผูกสัมพันธ์เป็นคู่บำเพ็ญเพียร ระดับความประทับใจในขณะนี้คือ 3.5 ดาว หานเจวียอึ้งงัน เหตุใดระดับความประทับใจถึงได้เพิ่มขึ้นอีก แปลกประหลาดเสียจริง ภายในเวลาสั้นๆนี้ สิงหงเสวียนคงไม่กล้าปรากฏตัวออกมาอีกแน่ หานเจวียสามารถฝึกบำเพ็ญได้อย่างสงบสุข หลังจากนั้นครึ่งเดือน ผู้เฒ่าเถี่ยก็ออกไปจากสวนสมุนไพรอีกครั้ง ในระยะเวลา10 ปีมานี้ เขาเดินทางออกนอกสำนักบ่อยขึ้นเรื่อยๆ หานเจี๋ยได้ยินผู้เฒ่าหวางบอกว่าผู้เฒ่าเถี่ยเหมือนจะใกล้สิ้นอายุขัยแล้ว ตอนนี้กำลังออกตามหาสมุนไพรช่วยเพิ่มอายุขัย ไม่ใช่ทุกคนที่จะทะลวงระดับต่อเนื่องอย่างง่ายดายเหมือนหานเจี๋ย ระดับตบะของผู้เฒ่าเถี่ยติดอยู่ที่หลอมปราณขั้น7ไม่อาจพัฒนาได้อีก นี่ก็คือความแตกต่างของคุณสมบัติแต่ละคน ผู้เฒ่าเถี่ยเป็นตัวอย่างของมนุษย์ที่บำเพ็ญเซียน และอยากจะฝืนลิขิตฟ้าเปลี่ยนชะตา หานเจี๋ยภาวนาในใจ ปรารถนาให้ผู้เฒ่าคนนี้ตายระหว่างทาง เหตุที่เขาอำมหิตเช่นนี้ นั่นเพราะว่าเขาเห็นระดับความเกลียดชังหนึ่งดาวที่ผู้เฒ่าเถี่ยมีต่อเขา นับว่าเป็นศัตรูกัน ในชั่วพริบตา2 ปีก็ผ่านไป หานเจี๋ยในวัย 20 ปีก็ฝึกบำเพ็ญรากวิญญาณทั้ง4สายไปจนถึงระดับหลอมปราณขั้น9แล้ว แค่ต้องฝึกรากวิญญาณอัศนีและอัคคีให้ถึงระดับหลอมปราณขั้น9เช่นกัน เขาก็เตรียมตัวทะลวงไประดับสร้างฐานได้ ทว่าเขาสัมผัสรากวิญญาณอัศนีและอัคคีในบริเวณสวนสมุนไพรไม่พบเลย หานเจี๋ยรู้ได้ทันทีว่าตนเองควรต้องไปแล้ว ในคืนนั้น หานเจี๋ยออกเดินทางอย่างเงียบเชียบ หานเจี๋ยยังมีหินวิญญาณชั้นสูง 1,000 ก้อนที่ยังไม่ได้กดรับมา สิ่งนี้จะเสริมความมั่นใจให้เขาเดินทางไปในแดนบำเพ็ญพจน์ได้ ระหว่างทาง หานเจี๋ยก้าวเดินพลางใช้จิตสำรวจบริเวณรอบๆ เขาคิดที่จะตรงไปฝากตัวที่สำนักหยกพิสุทธิ์ ขอเป็นศิษย์ของสำนักนี้ สำนักหยกพิสุทธิ์ไม่น่าจะปฏิเสธผู้บำเพ็ญระดับหลอมปราณขั้น9เช่นเขา ตอนเช้าตรู่ ในที่สุดหานเจี๋ยก็หาประตูทางเข้าสำนักหยกพิสุทธิ์พบ สำนักหยกพิสุทธิ์ตั้งอยู่ในหุบเขากลางทิวเขา มีเมฆหมอกเซียนปกคลุม ตรงประตูทางเข้าสองฝั่งมีรูปปั้นหินขนาดใหญ่ยักษ์ ลักษณะคล้ายกิเลนตั้งอยู่ หยุดก่อน แสดงป้ายสำนักด้วย ศิษย์สำนักหยกพิสุทธิ์คนหนึ่งกล่าวพร้อมยกกระบี่ในมือขึ้น ศิษย์ที่อารักขาประตูทางเข้าสำนักหยกพิสุทธิ์มี4คน ตบะหลอมปราณขั้น5ทั้งหมด หานเจี๋ยเก็บซ่อนพลังเอาไว้ ประสานมือคารวะพลางเอ่ย ข้าน้อยหานเจี๋ยเป็นผู้บำเพ็ญอิสระ ระดับหลอมปราณขั้น9ต้องการฝากตัวเข้าเป็นศิษย์สำนักหยกพิสุทธิ์ ไม่ทราบว่าพอจะมีหนทางหรือไม่ ระดับหลอมปราณขั้น9ลูกศิษย์ทั้งสี่เปลี่ยนท่าทีในทันที ศิษย์ที่ยกกระบี่ขึ้นมากล่าวกับศิษย์คนด้านข้าง ก่อนที่ศิษย์ผู้นั้นจะเร่งรีบออกไป ท่านรอก่อน ข้าส่งคนไปแจ้งผู้ดูแลสำนักฝ่ายนอกแล้ว ศิษย์ที่ถือกระบี่บอก หานเจี๋ยกล่าวขอบคุณ นอกจากผู้เฒ่าเถี่ยแล้ว ไม่มีผู้บำเพ็ญคนอื่นในสำนักหยกพิสุทธิ์ที่รู้ชื่อของเขา ผู้เฒ่าเถี่ยยังไม่กลับมา อาจจะตายอยู่ด้านนอกไปแล้วก็เป็นได้ ดังนั้นหานเจี๋ยจึงกล้าเปิดเผยตัวตน ถึงอย่างไรเขาก็ไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับสำนักหยกพิสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องรู้สึกละอายใจ